เลนส์โปรเกรสซีฟใช้งานยากไหม ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
มัธยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
การใช้งานโปรเกรสซีฟเนี่ยจะยากหรือง่ายนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ อันแรกเลยคือค่าสายตาของเราค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่ค่าสายตาเยอะ ค่าสายตายากนะคะ การวัดสายตาให้แม่นยำเนี่ยก็มีผลสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องวัดสายตากับผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้นเลยนะคะ ถึงจะได้ค่าสายตาที่ถูกต้องแล้วก็ถูกใจทำให้เวลาใส่เลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยใส่ได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างที่2เลยคือเรื่องของการเลือกโครงสร้างของเลนส์หรือว่าการเลือกรุ่นและยี่ห้อของเลนส์ค่ะ มันมีหลายรุ่นแล้วก็หลายยี่ห้อมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกยี่ห้อไหนดี เพราะมันเยอะตาลายไปหมดเนี่ย การทดลองเลนส์จึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพื่อที่เราจะได้เปรียบเทียบการใช้งานค่ะ อย่างน้อยเรารู้แล้วล่ะว่าเราใส่ได้แน่ๆ อย่างที่2คือเราจะได้เปรียบเทียบว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนเราใส่แล้วมุมมองภาพดีกว่ากัน เรียกว่าเป็นการทดลองก่อนที่จะซื้อจริง แบบนี้ดีสุดๆไปเลยค่ะ แล้วอย่างที่3นะคะก็คือการเลือกกรอบแว่นค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกกรอบอะไรก็ได้สำหรับโปรเกรสซีฟนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเลือกกรอบที่มี fitting ที่พอดีกับใบหน้าของเรา ไม่ใหญ่ ไม่เล็ก ไม่โค้งจนเกินไปค่ะ และที่สำคัญสุดๆเลยคือต้องเลือกกรอบแว่นที่มีแป้นจมูกแบบไม่ fix อะค่ะ เลือกแบบที่ปรับได้ อันนี้จะทำให้เราใช้โปรเกรสซีฟได้นานขึ้นค่ะ ข้อต่อไปค่ะ คือเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ หลายท่านเนี่ยใส่โปรเกรสซีฟได้ยากเพราะว่าใช้งานไม่เป็นค่ะ ดังนั้นเนี่ยครั้งแรกในการใส่โปรเกรสซีฟนะคะ เราต้องดูวิธีการใช้งานที่ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการมองระยะไกล การมองคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือก็ต้องหาจุดโฟกัสให้เจอค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ คือเรื่องของความ sensitive ของผู้ใช้งาน บางท่านนะคะ sensitive มากๆ เช่น ค่าสายตามีเอียงนิดนึง หรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างเลนส์เปลี่ยนรุ่นเลนส์นิดหน่อยเนี่ยก็รู้สึกเวียนหัวไม่สบายตา คนเหล่านี้นะคะอาจจะจำเป็นค่ะ ที่จะต้องใช้เลนส์โปรเกรสซีฟที่มีรุ่นสูงกว่าหน่อย เพื่อที่จะปรับตัวได้ง่ายขึ้น มีมุมมองภาพที่สบายตามากขึ้นนั่นเองค่ะ หากใครมีคำถามสงสัยนะคะ ก็สามารถถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่ Line Official @Mattaya Clinic ตรงนี้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่ call center 0994636365 ยังไงก็ตามถ้ารู้สึกว่าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.